น้ำพริกปลาร้ากินกับอะไรก็อร่อยครับผมทุกคน พี่น้องบอกว่าชอบมาก น้ำพริกเขาทำมาได้แบบว่า กำลังพอดีเลยครับผมทุกคน คุกกี้ก็บอกแล้วก็เป็นหมูกรอบแล้ว น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆครับผมทุกคน โอ้ยกะเพราหมูกรอบทั้งสองกล่องเนี่ยทุกคนนี่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนนี่มากินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน หิวข้าว ทุกคนคือว่า อีน้องได้ทำการซื้อข้าวมาสองกล่องนะก็อีกกล่องนึงเป็นของผมอีกกล่องนึงเป็นของอีน้องแต่อีน้องกินไม่หมดทุกคน ทุกคนอีน้องต้องรีบไปทำงานแล้ว คือว่าอีน้องพักเที่ยงอีน้องซื้อข้าวมาให้ผมนะผมทนนี่ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวกินกันนะผมทนอีน้องได้ทำการซื้อมานะผมทุกคน ทุกคนดูโอ้โหน้ำพริกปลาร้าที่แม่ผมได้ทำการซื้อที่สหกรณ์แล้วก็เอามาฝาก อีน้องด้วยผมทนเนี่ย หรือว่าแม่ให้มาหลายกระปุกผมก็เลยเอามาฝากอีน้องด้วยกระปุกหนึ่ง อีน้องบอกว่าอร่อยมากทุกคน น้ำพริกปลาร้ากินกับอะไรก็อร่อยครับผมทุกคน โอ้ทุกคน ถ้าได้ผักลวกนะ อร่อยเลยล่ะ พี่น้องบอกว่าชอบมาก น้ำพริกเขาทำมาได้แบบว่า กำลังพอดีเลยผมทุกคน โอ้ย ฮัทเชยอีกแล้วทุกคน มันถ้าผมอ่ะถ้ามันเนี่ยมันสำลักมันจะตีขึ้นจมูกเลยทุกคน แบบทรมานมาก อีน้องบอกว่าร้านนี้อร่อย อร่อยจริงด้วยทุกคน เราอวยแต่น้ำพริกแล้วน้ำพริกอย่างเดียวเลยผมทุกคนเนี่ย หมูกรอบก็อร่อยทุกคน ร้านที่น้องซื้อมา อร่อยนะนี่น้อง อีน้องบอกว่าร้านอยู่หน้าซักผ้า ทุกคนดู หมูกรอบเขาอร่อย น้ำพริกก็อร่อยทุกคน วันนี้มาแบบว่า เรียวๆ กับข้าวไม่ใช่ข้าวกล่องที่น้องได้ทำการซื้อมาผมทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมมากๆผมทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนจากใจมากครับผมทุกคนขอบคุณมากๆยังไงผมขอให้ทุกคนกินข้าวกันเยอะแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอครับผมทุกคน เราจะได้มีแรงทำงานครับผม พอผมทุกคนง่ายๆเลยครับผมนะครับผมทุกคน โหแค่นี้ก็อร่อยแล้ว หมูกรอบเขาแบบว่าเนื้อ กำลังพอดีเลย ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรทุกคนหมูกรอบบางร้านอ่ะ มันแบบว่าเนื้อเขาไม่กรอบนะเนื้อหมูเขาจะออกแบบว่าเนื้อหมูนิ่มๆเหมือนสามชั้นเอามา คุกกี้ก็บอกแล้วก็เป็นหมูกรอบแล้ว แต่นี้ผมว่ากำลังพอดีนะ มันไม่กรอบเพราะว่าเขาผัดด้วยไง มันน่าจะแล้วแต่สูตรแต่ละร้านนะ บางร้านก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ขนาดผมทำเองยัง ออกไปแนว ลุยไปไหนก็ไม่รู้ มีทั้งกรอบบ้างแล้วก็เหนียวบ้างทุกคน แดดเริ่มออกเปรี้ยงๆเลยทุกคน นี่เป็นวันอาทิตย์นะผมทุกคน ได้อยู่ อร่อย โอ้น้ำพริกปลาร้า เข้ามาก ตักเยอะเผ็ดนะทุกคนน้ำพริกปลาร้านี้ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะ ครับ ผมกินเร็วมากเลย ผมรีบกินจะได้รีบเสร็จ โอ้โหทุกคน อิ่มมาก กินอิ่มเสร็จปุ๊บผมก็จะนอนพักผ่อนแล้วผมทุกคนก็เดี๋ยวจะนั่งให้มันย่อยแป๊บนึงผมก็จะนอนพักผ่อนแล้วผมทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆผมทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจผมมาตลอดก็ขอบคุณมากๆผมทุกคนสวัสดีครับผมทุกคนผมลาไปก่อนผมทุกคนบ๊ายบาย มาแบบว่าง่ายๆแล้วก็เรียวๆมากเลยผมทุกคนก็ เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมทุกคนแบบว่าง่ายๆทุกคนลาไปก่อนผม สวัสดีครับ สุดยอด